ยังไงฝากทุกท่านที่รับชมอยู่นะเชียร์ให้เกียรติผู้เล่นให้เกียรติคนอื่นแล้วก็เชียร์ให้มันเป็นสีสันละกัน
ถูกต้องครับบอกเลยว่าเชียร์กันให้พอหอมปากหอมคอบัฟกันพอน่ารักน่ารัก
ใช่ครับผม
คือทีมที่ตัวเองเชียร์ถ้าตายแล้วรบกวนเลยนะฮะ ไม่ต้องกระแสกันแน่กันแน่ทีมอื่น ขอร้องเลยอยู่กันอย่างสันติ
ใช่ อย่างที่พี่ดิวบอกนะครับว่าอุตสาหอุตสาหกรรมของ
นะฮะ
e-sport เนี่ยกำลังมาแบบแรงมากๆเลยฮะ
ถูกต้องถูกต้อง เราต้องช่วยกัน run นะตรงนี้ทุกคนคือคน
ทุก
run community คุณเฟรมคุณผู้ชม
เริ่มจากตัวเอง
ใช่
นะครับผม
เป็นแฟนคลับที่ดีเป็นคนดูที่ดีเป็นกองเชียร์ที่ดีคุณผู้ชมครับแล้วนะครับเกมแรกมาแล้วครับทางด้านซ้ายเป็นชาร์เปอร์สปอร์ตได้เป็นการรวมทีมใหม่เหมือนกันนะจริงๆนะ
ใช่ครับผม อืม
iMac นะครับ เอ็ม สิบหก นะครับกล้วยชิแล้วก็ อาร์ บี จี แล้วตัดมาตรงนี้
วงอัปเดตเฟสที่หนึ่งกลางวงเป็นด้านขวาของ Paradise Resort ครับวอลดัต
วงเหมือนเมื่อเอาจริงเหมือนเมื่อวานนะแบบแบบนี้นะ
อ่าใช่ ต้องดูว่าวงจบจะใช่หรือเปล่า
เมื่อวานโอ้โห แล้ววอลดัตเมื่อวานเหลือสี่คนไปเจอฉกจากสี่กับจิน
ตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าวอลดัตอีสปอร์ตเนี่ยมีโอกาสคว้าไก่มากที่สุดนะ แต่สุดท้ายแล้วเป็นซีเคทจินเฉยเลยครับผม
อืม ต้องชมเมื่อวานคือบูบัตอ่ะเบคอนผู้ชมครับขึ้นมาเล่นตรงฝั่งตัวบนเขาเมื่อกี้นะ
กระจายโซนกัน
แกไม่ใช่ครับไม่เลือกเข้าบ้านก่อนนะ
คือบ้านเนี่ยมันเสียเปรียบในเรื่องของถ้ามีศัตรูมาทิ่มด้านนอกเนี่ยจะทำให้ศัตรูได้เปรียบทันทีครับ
เพราะข้างเป็นแอ่ง
ใช่ครับผม
นะครับคือถ้าบ้านเนี่ยมันอยู่บนยอดเขาบอกเลยบ้านนี้โกงมาก
โกงมากครับผม
ปัญหาคืออยู่ในหลุมแล้วอุ้ยยูอี
เห็นแล้ว
เห็นครับออนไลน์แล้วเพื่อนรักหักเหลี่ยมหมดหรือเปล่า
spot ตำแหน่งเจอศัตรูแล้วครับ ดี ทู อี ครับผมก็น่าจะ report เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ blue zone บีบมันแล้วมัน
ต้องครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รอวงอัปเดตเฟสที่สามเฟสนี้จะดีดเยอะหน่อยครับ
โอ้ โหผมว่ามูคุณเฟรมครับจากเกาะซ้ายบนแกอ้อมลายด้านล่าง
เฮ้ย
เหลือเชื่อและเชื่อเชื่อกว่าคือชาร์เปอร์ครับ
แต่ต้องบอกเลยอ้อมสวยนะครับว่าด้านซ้ายแน่น
อุ้ยแล้วอาร์มโจนแกเห็นแล้วรถเฟียสโล่งๆรถเฟียสรถเฟียส
วง วงกำลังจะอัปเดต
ต้องรอวงครับแล้ววงขวาไป
วงบน
เป็นไงเป๊ะ
ไม่เป็น
<laughs> ขอโทษที
คิว confirm กลางวงและพื้นที่ข้างบนครับพี่ดิวค่อนข้างโล่งเลยครับตรงเขาฮะ
กลางของจริงฮะ อุ้ยผมว่าอีทูไนน่าจะรีบไหลไปจองบ้านใกล้ๆได้นะจริง โอ้โหแต่ด้านล่างคือปัญหาตรงนี้แหละคุณเฟรมผู้ชมครับ
น่าสนใจครับพี่ดิว
เบคอน RRQ มิดแฟตเพอร์เพิลมูดชาร์เปอร์เล่นยังไงครับ
ชาร์เปอร์มีโอกาสอ้อมขึ้นขวาบนไปเจอกับ อี ทู ไนน์ ดีกว่าเข้าตรงๆแล้วเจอสี่ทีมนะครับ
โอ้โหแล้วตัดภาพมา ซี จี ยิ้มแฉ่งครับผู้ชมฮะวง พอขึ้นประกบมาเอาตัวสเปรย์มารอไลขาดหนึ่งนะแต่ยังไม่ลงแล้วสุดท้ายเป็นบาก้าคอข้ามาออนไลน์น็อกไป
โอ้แล้ว เอาเลยครับต่อเนื่องเลยครับ follow shot มาต้องหลบไปปั๊มเลือดก่อนครับสโตนแล้วมี damage ติดไปแล้วเป็นเวลมอสตัดสโตนได้เหลือสองคนมีปัญหาเกมแรกเลยครับไปบายทีเอส
โอ้โหวงเปลี่ยนปุ๊บยิงปั๊บผู้ชมแล้วดูครับการล้อมสี่คนมุมนี้แล้วดูดันเข้าใส่ครับฝั่งฝั่งตัวแฟดครับเดินแรง
โอ้โห
โอ้แล้วดูปอนสาธิตอยู่แล้วมุมนี้ออนไลน์โดนซ้ำจากบาก้าออกไปหนึ่งเวมัด ออมด้านข้ามมานี่ครับเฟิร์สบัตขึ้นมาเป็นทางฝั่งตัวบาก้าหกสิบหก
ใช่ผมฉีกซ้ายมาเวลมอสตอนนี้สองคนเจ็บหนักมากรถเฟียสวนกลับมาไม่ไหวอาร์มโจนหามจริงนะทอมมี่กันครับผมโอ้
โอ้แล้วปิด โอ้แล้วเหลือแค่ปอนใส่คือสะกดมาปอนใส่หลังตรงนี้แล้วเวมัดเก็บจบสิบหกเอฟทีครับศูนย์แต้มผู้ชมฮะเอาละครับงานเข้าของจริง
โอ้โหแล้วหยุดที่แปดคะแนนรวมครับผมในตารางคะแนน overall ครับ
โอ้โหมีปัญหาเลยครับ
ตอนนี้ไมเทสต้อง reset อารมณ์ก่อนเลยอย่างแรกครับผมแล้วต้องตัดสินใจเล่นแผนใหม่หรือเปล่าต้องรอดูครับผม
กับการเดินเช้านี้ดูครับลายที่เข้ามาเล่นค่อนข้างยากตามที่ผมบอกเลยฮะ
ใช่ครับผม
โอ้แต่ต้องชมแฟนกันนะเอาจริงครับจังหวะวงเปลี่ยนปุ๊บยิงเคลียร์เพื่อรีบเข้าวงผู้ชมฮะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่า
แต่ลายต่อไปเนี่ยคุณเฟรม
ก็ต้องเล่นยากหน่อยนะครับมีทั้งซีเคทจินนะเดอะมิลแล้วก็ Bacon time ครับ
โอ้โหเว้นเสียแต่ว่าตามมาชาร์เปอร์นะ
อืมชาร์เปอร์อย่างที่ผมบอกไว้น่าจะไปเลือกขวาบนเลย
นะฮะ
นะครับผม
อ้อมผ่านทางฝั่งตัวแคมบาโวขึ้นม่องไหนนู่นเลย
ใช่ถ้ามองแบบนี้ครับทีมที่มีโอกาสปะทะน้อยที่สุดใน phase ต่อไปน่าจะเป็น ซี จี หรือว่าคัสเกมมิ่งนะครับพี่ดิว
จริงครับอู้ขวดโพมูลอ้อมออกซ้ายครับด้านซ้ายมีดักอยู่คือ เอ็ม เอส ชลบุรีเฮ้ยผู้ชม
เฮ้ย tracking ของเพอร์มูนนี่คือขวาล่างเกือบกับซ้ายบนตำแหน่งที่ตัวเองมาเลย
ใช่ครับโอ้โหแล้วดูมูลครับอ้อม อย่าบอกนะใครเข้าตัดหมอกครับลงตัดไม้
เฮ้ยมีโอกาสสูงนะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าซีจี เกมมูฟออกจากลงตัดไม้ครับเข้าหมู่บ้านสามแยก
ใช่
เฮ้ย
แล้วมีโอกาสขึ้นไปเล่นที่เขาหรือว่าหมู่บ้านเขาด้วยนะครับสำหรับ Purple Mood Esport ครับอ้อมจัดเลยและอีทูนายกำลังจะมาเจอกับคิวคอนเฟิร์มหมีภูไม่เปิดจุดแล้วมีเพื่อนเปิดข้างบนก่อนขึ้นมา
แล้ว ลงปีปู
เอ เคเอ็ม สเปรย์ตัดได้ก่อนหนึ่งครับผมเชอร์ตี้
โอ้จะมีปูซ้ำตรงนี้เชอร์ตี้ออกไปหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหต้องบอกว่านิ่งมากแล้วดูมุมนี้ปาไฟมาจากเมเจอร์ต้า ชูนาย
โอ้มีปัญหาแล้ว
โอ้แล้วดูครับไลแคนไลแคนกับมิเตอร์ต้าดูแล้วเชิงมุมนี้เรียบนี้มาไลแคน
เปอร์ริวครับผม เอ็ม เจ็ดหกสอง มุมนี้ฮะไลแคนรู้ตำแหน่งได้ยินแล้วพีไฟรอเจ็บหนักเป็นไลแคนตัดมิเตอร์ต้าโคตรสวยผมคิวคอนเฟิร์มช็อตนี้
แล้วมีภูครับสามมิเตอร์ต้าออกเกมโอ้ยูนายครับ เกมผู้ชมอะไรแคนเก็บกำเนิดตรงนี้โดดไล่มาเจ้าการเจ้าการสวนกลับมาเจียตรงนี้แล้วมีภูโดนน็อกไป
เอาละครับได้หนึ่งน็อกก็จริงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เสียเปรียบกว่าแน่นอนครับอีทูนายและโรเทนมาช่วยเพื่อนเลยครับปีเตอร์กับทูนนะผมโดดลงมาต้องบอกเลยครับถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าในแผนที่ซานฮอกเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่โดนตัดจากงูสูงมากๆครับ
จังหวะเมื่อกี้คือตัวอย่างเลยครับ
ใช่ครับผม
เช็คไม่หมดบอกเลยว่าไม่มีเวลาเช็คที่สามเอาจริงแล้วต้องชมช็อตแรกขึ้นมาครับเชอร์ตี้ไม่ได้สวน
ยิงได้ ถูกต้องครับผม
โอ้มีภูผู้ชมครับ first shot
อย่างที่เราเห็นแล้วครับผู้เล่นในโปรลีกซีซั่นสามเนี่ยมีฝีมือทุกคนครับถ้ามีโอกาสได้ยิงแบบนี้ยังไงก็น็อกแน่นอนและอย่างด้านหนึ่งบูโตนเอาฮาเดสน็อกดาวน์ไปแล้วเข้าช้าเข้าช้าจะช้าเปอร์ไลน์เดียวกันสวนกลับมาเป็นทางด้านเวลมอสตัด
จริงครับ อู้แล้ว ติด
เอ็ม สิบหก คืนมาได้ครับ
โอ้โหอาจนครับดันขึ้นแต่ทางบอลมีไอแม็กครับอยู่เหมือนกันแล้วดูโดนซ้ำตรงนี้ เอ สิบหก เรียบไหมน่าจะไม่เหลือระบากาผมด้านข้างตรงนี้ครับ
โอ้แล้วมาจุ่มบูโซนเล่นในเฟสที่สี่ไม่สวยเลยทั้งสองทีม
อู้หูแล้วโคโรมี่ครับรับปีเตอร์จาก QC ได้
ยังไม่จบฮะทางด้านคิวคอนเฟิร์มนี่ระแวงด้านอีทูนายอยู่โดนแจมมาจากด้านซ้ายเป็นคลัตช์เกมมิ่งครับผม
ถูกต้องครับอู้แล้วไอแม็กครับเป็นชัยครับไปแล้วฮะไม่อยู่แล้วผู้ชม
โอ้บาก้าครับผมมีห้าคิวไปแล้วครับแน่นอน
อู้หูแล้วทูนัทครับไปน็อกคอบบ้าได้แล้วบูบัสครับเราทางฝั่งตัวเนี่ยจะอินฟินเหมือนกัน
อินฟินตอนแรกอยู่กลางวงตอนนี้น่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วครับกลางวงมุมนี้เวมอนเข้ามาแล้วเหมือนจะวิ่งแยกไปกล้วยชี้ดมบูโซนอยู่ยังไม่มีคิวด้วยครับชาร์เปอร์เพราะว่าที่ออกไปของแฟดเป็นบูโซนเอาไปกินนะครับ
ถูกต้องฮะโอ้ฮะเดี๋ยวตัดภาพมาครับปีเตอร์ถูกชุบขึ้นมาแล้วดู แล้วขอโอ้ยขอขอสโมกมาคูโรมี่หาไม่เจอแล้วเจฟครับไปน็อกนัด จี อาร์ เอ สิบหกของเจฟมาแล้วฮะ
โอ้โดนสองทางเลยหรือเปล่าครับ อี ทู ไนน์ ตอนนี้เขาบ้ายังน็อกดาวน์อยู่ยังไม่มีใครชุบจากหลอดเลือดและมีคนไปชุบเป็นที่เรียบร้อยครับ งูเข้ามาแล้วเว้ยหมอโดนปาดจากคอสมอสดักรออยู่แล้วแล้วเก็บเกมในอีกด้านหนึ่งเอ๊ะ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 โอ้โหได้ออนได้เทเลมาครับผม
โอ้คุณขันเลยนะ เอาความบอลซ้ำไปออกเกมชมครับเดินมาเจองูเรื่องฝั่งกับตัวเอเอครับไปซ้ำโอนิกออกเกมแล้ว ทู เค ครับไปน็อกบาร์ก็จากแฟดได้แฟดมีปัญหาเหมือนกัน
โอ้ต้องมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วจากการ move แบบนี้แล้ววงหนีแบบนี้นะผู้ชมครับคอสมอส ที พี พี ดูนอนอยู่ครับผม
โอ้เหลือแค่หนึ่งคนคืออาร์มโชครับทีมแฟดครับ
เอกเอกเอก
อูแกตัดสินใจครับแกอ้อมขวาไงแล้วดูลายนี้ชาร์เปอร์ซีเฮดจีนรออยู่แล้ว
ใช่ผมแล้วขอบวงตรงนี้เป็นที่ทำเลทองด้วยและเรียบร้อยเลยครับคอสมอสเก็บบราก้าเป็นสอง
นี่ครับ
kill ของทีมครับ
โอ้โหแล้วตัดมาหนึ่งฝั่งฝั่งของตัวเพโซนครับไปน็อกกูที่จากชาร์เปอร์ โอ้ชาร์เปอร์เข้าฉามีปัญหาเหมือนกันตรงนี้
คือซัก
ผมว่าอย่างเงี้ยเนี่ยซานฮอกบอกว่าได้ move เร็วเนี่ยนะเอาจริง
ใช่มี
อู้เราดูฮะรถสกูตเตอร์ครับรถแรงแรงกับใจมาแล้วอาร์มโจนแล้วล็อกครับไปซ้ำกว่าชีออกเกมแล้วอาร์มโจนขับผ่านตรงนี้มาใจบอกผ่านนานบอกจอดไม่อาร์มโจนไปแล้วฮะ อุ้ยเราซื้อแกงแรงเหลือเกิน
ไม่มี damage ติดตัวไปเลยครับจังหวะสเปรย์ของซีเคจินครับผมเหลือประมาณสิบห้าทีมห้าสิบสองชีวิตครับ Bacon time เข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาร์มโจนไปโดน
อู้แล้วเบก
Bacon time รับต่อครับ
อู้แล้วโดนจั่วไปหนึ่งนะครับอาร์มโจนกัดฟันไปต่อแล้วด้านหน้ามีหนึ่งดาวเป็น RRQ แล้วตก้รถครับจีซีซ่าได้คิวไปเฉยเลย
โอ ย เป็นไอปิดอาร์มโจนครับผม
โอ้โอ้ยนายขออภัยฮะ
แต่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่แย่นะครับสำหรับทางด้านแฟดครับ
ต้องกับห้าแต้มอยู่จากคิวล้วนๆนะ
ใช่ครับผม ว่า phase ต่อไปน่าจะมีการรัว kill feed ขึ้นมาแน่นอนครับ Bacon time ลุ้นวงให้กลับมาหาพวกเขาครับ หนึ่ง kill ครับผมมาแล้วครับตอนนี้และเล่นหมู่บ้านขนาบข้างกันเลยครับผมด้านซ้ายเป็นรัดนายจาก RRQ อาเทนาสี่คนครบครับอีกทางด้านหนึ่งครับผมวาลดัตยังคงอยู่ในพาราไดซ์ถ้าวงดีดออกขวาเนี่ยมีปัญหาแล้วอเวจีไปโดนเจฟตัดน็อกด้วย เอ็ม โฟร์ และเจฟปิดอเวจีออกจากเกมเลยครับ
ต้องครับ โอ้ต้องบอกว่ารอบนี้ได้เล่นนะนะจังหวังตัวเจครับรอบที่แล้วนี่ไปอยู่เฟซแคนนะ
ไม่ได้ลงเลย
ต้องครับผมมูเดี๋ยวตัดภาพมาครับ โอ้โหเพอร์มูดครับเข้าพาราไดซ์แล้วดู ไอแม็ก ครับไปน็อกมิดล็อกมา อุ้ย
วงอินฟินนะพี่ดิวอยู่ในบ้านสวยๆรอรับขอบวงเท่านั้นครับ
จริงครับอีกขอบหนึ่งครับเป็นวอเตอร์เดอะมอร์เดอร์และเพโซครับน็อกคิวล็อกไปจาก ดับเบิลยู อี สปอร์ต
เอกอีเอกเอกครับผม
เน็ตลูกนี้
โอ้ต้องเน้นหน่อยนะ
เช็คบาร์จริงฮะ
เดี๋ยวรัว
ชื่อเดี๋ยวเน้นนิดนึงครับอ่านยากเหลือเกินนะออกเสียงลำบาก
<laughs> เดี๋ยวรัวเกินไป
นะลูกแล้วเดทลูกนี้จาก เอ ดี เอ แล้วดูว่า ทู เค ต้องเซนที่ โฟร์ ดี อาร์ เฉยเลยเฮ้ย
เอาเลยครับเปิดฟอร์ยิงไปแล้วครับมุมนี้ครับผมด้วยแกรเนตหนึ่งน้องครับผม
ไอแม็กเข้าหลังเหลี่ยมนี้ผู้ชมย่องมาแล้วไอแม็กเราดูทีที
โอ้ย
แล้วหลังแตกตรงนี้ไม้ขึ้นสกอร์มาไอแม็กยิงยิงยิงกับก้อนหินผู้ชมคนเหลือเชื่อกว่าแล้วเบล่ายิงมาชาร์เปอร์จบสิบสี่โอ้โห
โอ้โหแล้วดูว่าเอ็กโคเวสครับผมไปโดนน็อกจากเอ็กโคเอ็กโคปิดซีแซไปหนึ่งน็อกอีกสองน็อกของซีทางด้านเอ็กโคแล้วมาตินไปตัดป๊อปได้เหมือนกันเหลือคนเดียวกับเพอร์เมูนี่สปอร์ตครับ
อุ้ย เดี๋ยวมีตรงนี้ดักเข้ามาทางฝั่งมีภูครับไปน้องทางฝั่งวิกเตอร์จากโอดิกได้แล้วปีเตอร์ครับซัมวิกเตอร์ออกเกมแล้วทูนัทครับไปน็อกมากลิกจากซีจี
โอ้โหยิงกันยับเลยทุกทางครับผมแล้วสามออกจากเกมไปเลยโคบ้าได้ลดระเบิดมาจากป๊อปออกไปอีกแล้วครับป๊อปเหลือคนเดียวจริงๆครับตอนนี้เพอร์พมูที่ยืนอยู่ครับ
โอ้โหครับเป็นป๊อปปองกูลนะมีนะผู้ชมนะ
ป๊อปแซด
ขอโทษทีครับปีเตอร์ครับเป็นน็อกเซมเบ้จากโอลิกได้แล้วดูเนี่ยลูกนี้เขายังนอนอยู่แจสเปอร์ยังหลับยังงงแจสเปอร์มาปาดเรียบใกล้ตรงนี้ไม่ไหวจะมาโดนกระทืบจบ
เฮ้ย
ผู้จังหวะด่าแล้วเดินได้ทีทีสามอุ้ยเฮ้ยจั่วหาไม่เจอถามจริง
เอาละฮะแจดเปอร์ต้องลากตัวเองเข้าไปอยู่ใน ranking ให้ได้ครับผมอีกแค่หนึ่ง rank เท่านั้นครับแล้วตรงนี้ปล่อยมาทีสามนอนก่อนโดนยิงคอนมาจากในวงด้วยครับผม
แล้ว ต้องโดนจั่วเข้ามาจากวารัสเดอร์มันเดอร์และมูแจสเปอร์ แล้วปั๊มแข่งหรือเปล่าแล้วเซมเบ้ตายวงไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้แล้วก็ทันนี่ไปตัดปีเตอร์น็อกดาวน์ลงไปครับผมคุโรมี่เอาอีกหนึ่งน้อยให้กับแอคโคผมยิงกันยับเลยฮะ
เฮ้ยแล้ววิ่งผ่านประตูมาอีคิวเฮ้ย อีคิวกับแจสเปอร์เรียบใกล้แล้วแจสเปอร์ปั๊มต้องปั๊มก่อนครับวงเจ็บเหลือเกินยังปั๊มอยู่ อี คิว อี คิว พยายามคานหนีแล้วแจสเปอร์เอาหนึ่งแต้มให้ทีมไหมแจสเปอร์
โอ้น่าจะไม่น่าจะได้นะครับจากบูโซนตรงนี้อย่างด้านหนึ่งมาตินเก็บทีจีสามแล้วโคบ้าไปโดนน็อกจากไลแคนครับผมบวกกันทุกทีแล้วกูโดนซ้ำมาจากเกมโดยทูนัดน้องบีมปั๊มเลือดขึ้นมาคอสมอสบอยโดนโมโลทอฟเผามาตินเก็บแอคโคออกจากเกมตอนนี้วาวดันเรื่อยๆเลยกันแล้วเพิ่มหมูจบอันดับที่สิบสามครับ
อุ้ย ถูกต้องครับฝั่งตัวเจ้ากายครับไปยิงหมีภูครับ QC หายหนึ่งแล้วมุมนี้อีทูนายจบอันดับสิบสองผู้ชมฮะ โอ้แล้วคอนเซปต์เมลูกนี้ด้านล่างเมจิกิสบอลหลังกำแพง
โอ้ย สวย
หารสองจากคอนเซปต์วีด
จัด ขึ้นไหมคิวฟีด
ก็จะดีครับไปเก็บพีเตอร์แล้วโอ้โหคาร์ดครับกว่าจะตายแล้วคิวฟีดช้าเหลือเกินผู้ชมนะแล้วดูมุมนี้ยูวีปัดข้างมาตากล้องผมถามจริงให้ดูมุมสูงทำไมครับเนี่ย
โอ้แล้วผ่านมาเรียบร้อยเลยผมเมจิสปอร์ตจบอันดับที่สิบตอนนี้ครับผมวาวดันได้ไปต่อครับผมโอ้เอ็ดวายเอ็กต้องนอนปั๊มเลือดมีหก
โอ้
kill ไปแล้วแกเนตคิวเลอร์จากคอนเซ็ปต์ทางด้านหนึ่งครับผมมีการยิงกันเกิดขึ้นไม่แน่ใจเพราะคิวฟีดดีเลยเหลือเกิน
ถูกต้องครับแล้วทางฝั่งตัวซีครับก็คือเมจิกขึ้นขึ้นตรงนี้หมดแล้วดูไปครับไปเราทางฝั่งตัวเบคอนไอได้แล้วมุมนี้นายน้อยครับไปล็อกกิวี่
ตัดไปตัดมามุมนี้เอ็ดวายเอ็กโดนน้อยหนึ่งทีจากนายน้อย headshot ไปไอโดนเก็บโดยรัสนายอาคิวเปิดมืออีกครั้งหนึ่งในวันนี้เกมแรกเท่านั้นครับผมแล้วกิววี่โดนซ้ำออกจากเกมมุมนี้
ถูกต้องครับไล่ดูแผนที่ครับเหลือเชื่อกว่าเลยผู้ชมฮะโอ้โหแล้วดูครับอาคิวเดินเข้าใส่แบ็แล้วดูมุมนี้ แล้วดูครับคิวฟีใหญ่แล้วก็สเปรย์ขึ้นมาจากบาติขาดหนึ่งน่าจะไม่ลง
โอ้แต่ว่าจาดูอินหนีไปโดนบีสิบเอ็ดตัดออกจากเกมเลยหรือเปล่าเป็นสองน็อกของบีสิบเอ็ด double knock โดนยิงหลังแตกวาตินน็อกดาวน์ออกจากเกมไปเลยวาวดันมุมนี้ดีทูอีโดนเปิดข้างลากไซมาเรียบร้อยครับผมยังเก็บไม่ได้แต่ว่าไม่น่ารอดครับดีทูอี
แล้วหลัง แล้วเออนี่ครับขึ้นสโคปมาหลังก้อนหินมีลักษณะแล้วดูออกมาเหลี่ยมนี้เห็นหรือเปล่าขึ้นสโคปมาเจอนี่สเปรย์มาแต่ว่าธนพลซอยห้าลากมาขาดหนึ่งแล้วดูวงก็ดูดแล้วเจ็บเหลือเกินก็ต้องรีบไปเออนี่
ปั๊มไหม
ยาหมดยาหมดมันมียาสเปรย์มาดีแซขาดหนึ่งขาดหนึ่งขวาขวาไม่โดน
โอ้ ยขาด โอ้ Bacon time ตอนนี้ผมอันนี้วิ่งวิ่งฟรีแล้วเขาก็ต้องปั๊มเลือดขึ้นมายิงไม่ได้อืม
แล้ว อุ้ยแล้วเออนี่แล้วเออนี่ผู้ชมครับอุ้ยพารอดครับคนรอดหรือไม่คนยังรอดอยู่
ลืมไหม ลืมไหมเฉยเมล่าโดนน็อกจากเอเอเอไปได้ครับผมมุมนี้เออนี่มุมสวยอีกด้านนึงเอเอโดนน็อกคืนมาผมจากเนียแล้วเรียบร้อยเลยรัดนายดาวเนสจากเป็นแล้วดันดันมาไมเนียสามด้านเอเอออกจากเกมไปก่อนครับผมอีกด้านหนึ่งก่อนท่านนี่โดนเหมือนกันจากเฟียสทอย
เหลือเชื่อนะ อุ้ยเออนี่ แล้วมา อู้ระดับมาครับเวียดทอยครับรักทันนี้แล้วเดินเนข้ามกำแพงลูกนี้มาผู้ชมครับมีแต่ล็อกข้ามกำแพงที่เนข้ามกำแพงจะยิงซัดบึ้ม
เฮ้ยระเบิด
โอ้โหดีครับไปน็อกทางฝ่ายจีนได้
โอ้นายน้อยวิ่งมาเรียบร้อย RQ จบอันดับที่หกครับผม
อู้แล้ว
คิว confirm ห้า kill ไปแล้วครับพี่ดิว
อู้ตัดมานี่ผู้ชมครับหมูป่าได้ไปต่อผู้ชมฮะ
โอ้โห
โอ้หลุดจัดนะ ดูครับทุย
แล้วดูเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ rate เป็นซีเคจินที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถูกต้องเพราะว่าแข่งแบบเดียวกันนะดูเฟียสทอยเฟียสทอยครับคานพังงาพังงาตอนนี้อยู่ในบ้านเป็นทางฝั่งตัวอินฟินิตี้ครับโลแกนนี่กับเมล่าแล้วโล่งๆเฟียสทอยเฟียสทอยครับน่าจะที่โทรศัพท์อยู่แล้วเฟียสทอยเรียบร้อยครับจบอันดับสี่
โอ้โหเพียงทอย
ก็ดูใกล้เกินนะน้องนะ
ใกล้มากมีแว่นหรือเปล่าตอนนี้อินฟินครับผม Bacon time แล้วก็คิวคอนเฟิร์มคุณว่าใคร
แต่วงเนี่ยติดเบคอนนะ
ผมว่าเบคอน
แต่อินฟินิตี้ต้องออกจากบ้านด้วยว่าไหลมาโลแกนโลแกนลูกหนึ่งสเปิลแล้วฟิสเปนลากมาลูกสอง
ลวงสอง
แล้วตูโดนสุดหายคู่
เมล่าเฮ้ย
แล้ว คิว
คิวคอนเฟิร์มเฉยเลยครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โห
สี่ โอ้โห แล้วทูทัดเกมที่หกคิวชมมา อุ้ย
สิบเอ็ด kill รวมครับผม
อุปาทหนึ่งปาดสองปัญหาคือจังหวะยิง สวนมาแล้วดูผู้ชมฮะนี่ครับ ที่ confirm นะ
อืม
damage รวมเกมนี้พันสี่ร้อยสี่สิบหก damage ครับ
ครับผม
total heal ครับสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เอช พี รับ damage ตรงนี้รับไปพันกว่า นะฮะแต่สิบเอ็ด
ใช่
kill ครับ kill confirm มาเหมือนกัน
และดูหน้าแต่ละคนครับเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นเหมือนกัน
จริงนะต้องบอกว่านี่นะผู้ชมฮะ
เป็นทีมจากการ
qualify พี เอ็ม ซี โอมา
qualify ใช่ครับผม
แต่จังหวะปาดเมื่อกี้มันจะหมดนะถ้าดูต้องบอกว่า QC จังหวะเมื่อกี้เหลือคนเดียวด้วยถ้าไม่ผิด
ก็วงเขาอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
นะฮะ